ขยะ ขยะ และขยะ เป็นปัญหาระดับชาติที่คุณ หรือใครๆต้องหันมาสนใจ และตระหนักถึงการลดปริมาณขยะอย่างยั่งยืน ปัจจุบัน ประเทศไทยมีปริมาณขยะมูลฝอยปริมาณเกือบ 26.90 ล้านตันต่อปี หรือวันละ 73,700 ตันต่อวัน ซึ่งเกิดขึ้นจากมนุษย์แทบทั้งสิ้น สังคมเมืองที่พัฒนาและแหล่งชุมชนที่มีประชากรจำนวนมาก คงหนีไม่พ้นปัญหาที่ซ้ำซากอย่างเช่นปัญหาขยะ แต่เมื่อขยะเหล่านี้ถูกท้าทายด้วยการบริหารจัดการที่ดี ประกอบกับความเข้มแข็งของผู้นำและความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน ทำให้ชุมชนบ้านหัวถนนแห่งนี้ สามารถสร้างชื่อเสียงได้ในระดับประเทศ ชุมชนบ้านหัวถนนหมู่ที่ 5 ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ชุมชนบ้านหัวถนน เป็นชุมชนขนาดใหญ่ในเขตเมือง มีประชากรอาศัยอยู่ทั้งสิ้น 1,145 คน 323 ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายและรับจ้าง จากเดิมเริ่มจากในพื้นที่ไม่มีที่ทิ้งขยะ จนเกิดปัญหาหมักหมม ทำให้ชุมชนและเทศบาลในพื้นที่ ต้องหันมาใส่ใจปัญหาของขยะล้นเมืองกันอย่างจริงจัง
ขยะซึ่งเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจของประชาชนทั่วไปเอาไปทิ้งที่บ่อ ก็ทำเกิดปัญหาของตำบลพระลับเราว่าเราไม่มีที่ทิ้งต้องไปติดต่อที่เขตติดต่อคืออำเภอเชียงยืน ซึ่งบ่อทิ้งขยะนี่ก็ไกลครับอยู่ไปกลับก็ประมาณ เกือบร่วม150 กิโลก็แก้ปัญหาในช่วงที่เขาปิดบ่ออยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็ทำให้เกิดวิกฤตปัญหาของชุมชนตำบลพระลับ ในเมื่อ เราเกิดวิกฤตแล้วเราไม่มีที่ทิ้ง มันเป็นคำถามของพวกเราว่าขยะมันเกิดจากพวกเราทุกคนในเขตชุมชนทั้งตำบลพระลับและทั่วหรือแม้กระทั่งทั่วโลกนี้นะครับร่วมกันสร้างไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมและทำอย่างไร ที่เราจะต้องร่วมกันแก้ไขปัญหา เพื่อจะนำให้ไม่ให้เกิดวิกฤตในอนาคตต่อไป จึงเป็นปัญหาที่ทางผู้บริหารของท้องถิ่นของเทศบาลตำบลพระลับได้เล็งเห็นปัญหานี้ว่าเป็นปัญหาสำคัญที่สุดที่เป็นวาระเร่งด่วนที่จะต้องรณรงค์ให้พี่น้องชุมชนในเขตตำบลพระลับเราตระหนักถึงปัญหาของขยะที่เราจะต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองนะว่าทำยังไงจะลดจะคัดแยกและจะดำเนินการให้ขยะลดน้อยลง กับปริมาณที่ใช้นะครับ
ชุมชนบ้านหัวถนน เป็นหมู่บ้านชุมชนปลอดขยะ โดยได้นำแนวคิด Zero Waste การจัดการขยะเหลือศูนย์ ประกอบกับการใช้หลัก 3R หรือการใช้น้อย ใช้ซ้ำ และการนำกลับมาใช้ใหม่ มาเป็นหลักและแนวทางในการลดปริมาณขยะ โดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน
เราก็มีการเริ่มต้นโดยที่ว่า ปี 56 เราเริ่มมีการจัดการแล้วก็จะอาศัยความสมัครใจของชาวบ้านมาร่วมโครงการกับเรา โดยเรามีการ วางแผนการประชุมกันครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการกับเรา เราจะทำสัญลักษณ์ให้จะเป็นธงสีเขียวนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเข้าร่วมโครงการกับเรา ในปี 56 ที่เราเริ่มจะมีชาวบ้านสมัครใจมาร่วมกับเรา 50% ของครัวเรือน พอปี 57 ก็ขยับเป็น 80% อันนี้ก็ชาวบ้านเห็นเรามีการทำงานก็เข้ามาร่วมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนปี 58 ก็เพิ่มเป็น 85% ส่วนอีก 15% ก็จะเป็นเนื่องจากบ้านหัวถนนติดกับเทศบาลนครก็จะมีชาวบ้านเราส่วนหนึ่งเข้าไปรับจ้าง หรือว่าเข้าไปค้าขายอยู่ในเมือง พอกลับมาก็มานอนเช้าแต่เช้าก็ออกไปก็จะไม่มีส่วนสร้างขยะภายในชุมชนเรา แต่ถ้า 85% ที่เหลือก็จะเป็นคนที่อยู่ประจำในชุมชนเรา ก็คัดแยกกันครบทุกครอบครัวทุกครัวเรือน
บ้านหัวถนนได้ส่งเสริมการคัดแยกขยะจากต้นทางอย่างเป็นระบบ จนเกิดครัวเรือนต้นแบบการจัดการขยะขึ้น ซึ่งขยะส่วนใหญ่ของชุมชนจะเป็นขยะอินทรีย์ และปัจจุบันกว่า80%หรือกว่า 300 ครัวเรือน มีการคัดแยกขยะ ส่งผลให้ขยะจากเดิมที่มีปริมาณถึง 24 ตันต่อเดือน เหลือเพียง 10 ตันต่อเดือน เทศบาลเก็บขยะเพียงอาทิตย์ละ 1 วันช่วยท้องถิ่นประหยัดค่าใช้จ่ายในการเก็บขยะได้อีกทาง การคัดแยกขยะของชุมชนได้ดำเนินการโดยสอดคล้องตามหลัก 3R และเกณฑ์ของฐานเรียนรู้ชุมชนปลอดขยะ ซึ่งแบ่งเป็น 4 ประเภทได้แก่ ฐานที่ 1 ฐานขยะอินทรีย์ ประเภทอาหาร ผักและผลไม้ มีการให้ความรู้โดยนำเศษอาหารที่เหลือจากครัวเรือน จะนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ เพื่อใช้ประโยชน์ต่อพืชผักสวนครัว ส่วนเศษผลไม้บางประเภทก็นำไปทำเป็นน้ำยาล้างจาน ฐานที่ 2 ฐานขยะอินทรีย์ ประเภทใบไม้ใบหญ้าและมูลสัตว์ ดำเนินการโดยนำเศษวัสดุดังกล่าวไปทำเป็นปุ๋ยหมักในเสวียนและใช้ประโยชน์ในแปลงเกษตร นอกจากนั้นยังสามารถเลี้ยงไส้เดือนด้วยเศษใบไม้ใบหญ้าและมูลสัตว์ ซึ่งเป็นรายได้เสริมให้ชาวบ้านอีกทางหนึ่ง ฐานที่ 3 ฐานขยะพิษหรือขยะอันตราย มีการให้ความรู้ในเรื่องของขยะพิษแต่ละประเภท รวมถึงวิธีการคัดแยกที่ถูกวิธี ซึ่งขยะพิษต่างๆ จะมีจุดรวบรวมขยะพิษประจำหมู่บ้าน และจะถูกนำส่งให้ทางเทศบาล และองค์การบริหารส่วนจังหวัดดำเนินการต่อไป ฐานที่ 4 ฐานขยะรีไซเคิล ได้มีการให้ความรู้ของการคัดแยกขยะ ซึ่งแบ่งเป็นประเภทต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เริ่มต้นจากครัวเรือนของแต่ละบ้าน นอกจากนั้นขยะรีไซเคิลส่วนหนึ่ง ชาวบ้านก็จะเก็บรวบรวม และนำมาบริจาคกับทางวัด ซึ่งเรียกว่าขยะบุญ นอกจากนั้นขยะรีไซเคิลส่วนหนึ่งจะนำมาประยุกต์ใช้ทำเครื่องออกกำลังกาย
โดยในส่วนของชุมชนบ้านหัวถนนจะเริ่มจากผู้นำและคณะทำงานทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเราจะชวนเขาทำเราต้องทำเป็นตัวอย่างให้เขาดูเมื่อเขาเห็นเราทำแล้วมีความตั้งใจเขาก็จะทำตามเราด้วยนะครับมันก็สุดท้ายจะเกิดผลดีกับหมู่บ้านของเราสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านเราก็สะอาดสวยงามก็ไม่มีขยะทั่วไปเรี่ยราดก็ไม่มี
ชุมชนบ้านหัวถนนยังสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนผ่านกิจกรรมต่างๆมากมาย เพื่อลดปริมาณขยะตามหลัก 3R ดังนี้ Reduce หรือการลดใช้ขยะอาทิเช่น การนำพวงหรีดต้นไม้หรือเครื่องใช้ไฟฟ้ามาใช้แทนพวงหรีดในพิธีศพ วัดไตรประสิทธิ์เป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนในการรณรงค์ลดการใช้ขยะ โดยท่านเจ้าอาวาสมีการสนับสนุนและส่งเสริมให้ชาวบ้านนำสิ่งของที่มีประโยชน์มาใช้แทนพวงหรีดดอกไม้สดในพิธีศพ เพื่อจะสามารถนำสิ่งของเหล่านั้นกลับไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไป หรือการนำต้นไม้ กล้าไม้มาใช้แทนพวงหรีด ซึ่งเมื่อเสร็จสิ้นงานก็จะนำไปปลูกภายในบริเวณวัดเพื่อความร่มรื่น
เมื่อ พระอาจารย์มารักษาการที่นี่ก็ คือชุมชนของบ้านหัวถนนนี้ก็ เห็นเขาได้อันดับ2ของประเทศ ก็เลยคิดที่จะต่อยอดให้ ก็โดยการ ออกโครงการ ทำพวงหรีดด้วยดอกไม้ สดด้วยดอกไม้ที่ ปลูก นำไปปลูกได้กล้วยไม้ไม้ยืนต้นเครื่องใช้ไฟฟ้านี้ก็ ส่วนมากจะแนะนำกับญาติๆที่เข้ามา ก็ ส่วนมากเขาจะ เอาพวงหรีดดอกไม้สดกันมาเยอะก็เลยว่า เอามาแล้วก็วัดก็ใช้การไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเอามาก็ไปจัดงานบุญสอยดาวอะไรอย่างนี้ก็ยัง เป็นกิจกรรมทางวัดได้หรือให้พระสงฆ์พระเจ้าได้ใช้เวลาหน้าร้อน
นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมการใช้ถุงผ้าหรือตะกร้าแทนถุงพลาสติก ชุมชนแห่งนี้มีการรณรงค์การใช้ถุงผ้าหรือตะกร้าแทนการใช้ถุงพลาสติกในร้านขายของชำภายในหมู่บ้าน ซึ่งถ้าใครไม่มีถุงผ้าก็สามารถหยิบยืมใช้ถุงผ้าของส่วนรวมได้ นอกจากนั้นยังมีการจูงใจสำหรับผู้ที่ซื้อของแล้วปฏิเสธถุงพลาสติก โดยการให้เขียนคูปองสำหรับลุ้นของรางวัลอีกด้วย การลดราคาสำหรับผู้ที่นำภาชนะมาใส่อาหารหรือเครื่องดื่ม ร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการลดขยะจะลดราคาให้กับชาวบ้านที่มีภาชนะมาใส่อาหารของตนเอง อย่างเช่น ร้านอาหารอีสานในชุมชน จะลดราคาให้ 1 บาทสำหรับผู้ที่นำภาชนะมาใส่เอง ร้านกาแฟจะลดราคาให้ 5 บาทสำหรับผู้ที่นำแก้วหรือกระติกน้ำมาใส่เครื่องดื่มเอง Reuse หรือการใช้ซ้ำ อาทิเช่น การใช้ขวดน้ำและถุงพลาสติกซ้ำ การนำตู้เย็นเก่านำมาใช้ใหม่ โดยไม่ผ่านการปรับสภาพ ซึ่งสามารถเป็นตู้เก็บของใช้ภายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดี รีไซเคิล หรือการนำกลับมาใช้ใหม่ อาทิเช่น การจัดตั้งธนาคารปลาแลกขยะรีไซเคิล โดยชาวบ้านสามารถนำขยะรีไซเคิลมาแลกปลาหางนกยูงได้ การจัดตั้งจุดรับบริจาคขยะ กิจกรรมขยะรีไซเคิลแลกสิ่งของ ซึ่งปกติจะมีกิจกรรมเป็นประจำทุกเดือน โดยสามารถนำขยะรีไซเคิลมาแลกต้นไม้ มะละกอ หรือไข่ได้ จากความพยายามสู่ความสำเร็จ ยังทำให้ชุมชนบ้านหัวถนน เป็นตัวอย่างศูนย์เรียนรู้ชุมชนปลอดขยะ โดยมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาศึกษาดูงาน และเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
ครับก็เริ่มต้นจากชุมชนเราจัดการกันเองเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อที่ให้ ทาง วิทยากรจากสิ่งแวดล้อมภาค 10 มาอบรมให้ความรู้ในตอนเริ่มต้นก็จะมีแต่เฉพาะชาวบ้านเราจนเราก็มีการขยับไปก็ทางตำบลก็มาดูศูนย์เรียนรู้เราขยายไปทางอำเภอทางจังหวัดแล้วก็ขยายไปทั้งทั่วทั้งประเทศนะครับที่ผ่านมาเราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจาก กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็จะมาปรับปรุงนะครับให้ศูนย์เรียนรู้เรามาตรฐานขึ้นกว่าเดิมนะครับ
เรามีโอกาสในการส่งเข้าประเมินกับกรม ส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย ตรงเนี้ยมันช่วยให้ทิศทางของเรามันชัดขึ้น พอทางกรมเขาลงมาประเมิน เราก็จะเห็นตัวเกณฑ์ต่างๆ ที่คิดว่าชุมชนปลอดขยะเนี่ยมันต้องเดินแบบนี้ มันถึงจะทำให้เรา ประสบผลสำเร็จขยะลดลงได้จริง
ถึงแม้จะอยู่ในเขตเมืองใหญ่ แต่ชุมชนปลอดขยะคือเป้าหมายสำคัญของชุมชนบ้านหัวถนนแห่งนี้ ซึ่งมีผู้นำที่เข้มแข็งและสมาชิกในชุมชนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เสียสละและมีจิตอาสาในการดำเนินงาน อีกทั้งยังมีวัดในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแนบแน่น จนปัจจุบันชุมชนบ้านหัวถนนเป็นชุมชนที่สะอาด น่าอยู่ลดการใช้พลาสติกและโฟมได้อย่างชัดเจน จนถูกยกย่องแทนความสำเร็จ จากถ้วยรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทชุมชนขนาดใหญ่ ในการประกวดโครงการประกวดชุมชนปลอดขยะ Zero Waste เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 88 พรรษา 88 ชุมชน ประจำปี 2558 โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ชุมชนเราที่มีการบริหารจัดการรวมทั้งรางวัลที่ได้ ก็สร้างความภาคภูมิใจนะครับให้กับชุมชนเรา แต่ที่สำคัญคือชุมชนเรา ที่การจัดการขยะสร้างความรัก ความสามัคคีให้เกิดขึ้นกับชุมชนเรา
แต่บ้านเราดีอย่างหนึ่ง เขามีวินัยในการจัดการขยะ ก็คือวินัย มีแทบทุกคนอ่ะ เด็กเดินไปเห็นขยะหล่นเขาก็เก็บ เพื่อจะไปทิ้งถังหรือเก็บเพื่อจะเอาไป เป็นแยกขยะที่บ้านเขา พวกกระป๋องเขาน้ำเขาทิ้งเด็กก็จะเก็บ ตั้งแต่ มีทางวัดทางบ้านร่วมกันแล้วก็ ช่วยกันมาจนได้รับถ้วยพระราชทานในหลวง
เราภูมิใจกับที่อื่นมาดูงาน เราภูมิใจกับชุมชนของเราทำได้ เราภูมิใจกับ ภาคีเครือข่ายที่มาช่วยกันแล้วก็เกิด เราถือว่าเกิดความสำเร็จระดับหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องเดินต่อไปอีก ยาวไกลนะคะ อันนี้ก็เห็นทุกคนมีความสุขเราก็ ภูมิใจค่ะ
ต้องอยู่กันไปอีกนาน ในบ้านหลังนี้
เคย คุยกับชุมชนอื่นนะครับว่า มาคัดแยกขยะตามที่เราทำ เขาตอบเลยว่าทำไม่ได้หรอกยาก อันนี้คือเขาไม่เริ่มนะครับขอให้เพียงแต่ว่าถามว่าการคัดแยกขยะการจัดการขยะยากไหมยาก มีปัญหาเยอะไหมเยอะแต่ว่าเราทำได้ปัญหาที่เกิดขึ้นเราก็สามารถแก้ได้นะครับที่ผ่านมานะครับปัญหาการบริหารจัดการขยะก็เยอะ แต่ว่าแต่ละปัญหาเราก็มีการปรึกษาพูดคุยกันแล้วเราก็มาแก้ในปัญหาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องจนถึงวันนี้ก็ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็เพียงแต่ว่าขอให้มีความคิดที่จะจัดการแล้วก็เริ่มต้นลงมือทำก็ทำได้ครับ
บ้านเรามีท้องฟ้า มีสายน้ำ มีภูเขา มีต้นไม้ แล้วเราจะอยู่อย่างไร ถ้าไม่มีอะไร เหลือเลย